สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galaxy Blue วันนี้เราจะมาเล่านิยายเรื่องชีวิตใหม่ไม่ธรรมดาของราชาปีศาจขี้เหงานะคะ ต่อจากตอนที่แล้ว หลังจากที่ลูเซียสกับกราฟประกอบร่างเข้าด้วยกัน หากจะให้อธิบายสั้นๆ คงต้องเรียกว่าเป็นทากขนาดยักษ์ ร่างมหึมาสีเทา หลังของเร็วสีดำออกมา ปลายสุดของหนวดมีศีรษะของลูเซียสและกราฟอยู่ ซึ่งพวกมันยังคงพูดจาไร้ความหมายเหมือนของพังๆต่อไป ทากยักษ์คืบคลานเข้ามาในพริบตานั้น หลังจากนั้นก็ปล่อยระยางน้ำไม่ถ้วนออกมาถอย อาร์มิเทอร์ตะโกนโดยสัญชาตญาณและกระโดดถอยไปด้านหลังหลบระยางที่พุ่งเข้ามา ทุกคนเองก็ขยับตัวเว้นระยะห่างเช่นเดียวกัน แต่ระยางพวกนั้นก็ยังไม่หยุด พวกมันหักเลี้ยวอย่างรวดเร็วและไล่ตามมา ต่างคนต่างตอบโต้ด้วยพลังของตัวเอง อาร์มิเทอร์เองก็ใช้เวทใบมีดสายลมฟันระยางสีเทาพวกนั้น จึงปลอดภัยดีฟื้นตัวได้จริงด้วยสินะครับระยางมหาศาลที่ถูกฟันและเผาทิ้งไปแล้วอ้อกลับมาเหมือนเดิมในพริบตา เวลาต้องรับมือกับศัตรูจำพวกนี้ทำศึกตั้งรับไปก็ไม่ได้อะไร ต้องใช้การโจมตีด้วยพลังมหาศาลทำลายร่างจริงของมัน จึงจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดซิลฟี่และโอลิเวียดูจะคิดแบบเดียวกัน ทั้งสองคนถีบตัวออกไปพร้อมกันพุ่งเข้าใส่สัตว์ประหลาดน่ารังเกียจโดยไม่ลังเลระยางมากมายพุ่งเข้ามาตั้งรับพวกเธอ แม้จะมีปริมาณมหาศาลจนบดบังทัศนวิสัย แต่กลับไม่มีสักเส้นที่ถึงตัวทั้งคู่ พวกเธอรับมือด้วยการเบี่ยงตัวหลบอย่างคล่องแคล่วและวิชาดาบ แล้วพุ่งฝ่าสายลมต่อไป ในที่สุดทั้งสองก็ไปถึงตัวศัตรูและลมกดวาดดาบออกไป คมดาบหมายฟันหน้าสีเทาให้ขาดเป็นสองท่อน และเข้าเป้าโดยตรง แต่แล้วในตอนนั้นเองซิลฟี่และโอลิเวียต่างเบิกตากว้างด้วยความตะลึง ดาบศักดิ์สิทธิ์และดาบมารที่ทั้งสองฟันออกไป จัดว่าเป็นดาบที่คมอย่างหาได้ยากในโลก แต่กลับสร้างบาดแผลให้ร่างใหญ่ยักษ์ของทากตัวนั้นไม่ได้เลย เนื้อนุ่มของมันสะท้อนดาบออก ยิ่งใส่แรงลงไปมาก ยิ่งสะท้อนกลับมามากเท่านั้น กลายเป็นว่าทั้งสองคนอยู่ในพื้นที่อันตราย และเผยช่องโหว่เต็มๆไม่ได้การ ตอนที่รู้สึกแบบนั้นขึ้นมา อาร์มิเทอร์ก็ลงมือไปเรียบร้อยแล้ว อาร์มิเทอร์กางกำแพงป้องกันในพริบตา ปกป้องพวกเธอจากเงื้อมือศัตรู จากนั้นจึงใช้เวทลม พาตัวทั้งสองออกจากตรงนั้นในทันที ขืนช้าไปกว่านี้อีกนิด อาจเกิดผลลัพธ์ที่เลวร้ายที่สุดขึ้นไปแล้ว อาร์มิเทอร์จ้องมองร่างน่ารังเกียจของศัตรูและลงมือต่อ ถ้าใช้การโจมตีทางกายภาพไม่ได้ผล ก็ต้องเวทมนต์ล่ะเป็นไง อาร์มิเทอร์ลองกระหน่ำยิงเวทโจมตีเข้าไป เพื่อทดสอบ ทั้งความร้อน ความเย็นฉับพลัน พายุนอกจากเวทโจมตีพื้นฐานพวกนี้แล้ว ยังผสมผสานกันเพื่อเพิ่มอานุภาพขึ้นอีกหลายเท่าดูด้วยทว่าแบบนี้แล้วยังปลอดภัยอยู่อีกหรอครับ เวทที่ใช้ออกไปไม่ได้ผลเลย ไม่ใช่แค่การโจมตีทางกายภาพที่ไม่ได้ผล กระทั่งเวทมนต์ก็เช่นกัน แบบนี้จะทำยังไงกันดี สีหน้าของเจนนี่ปรากฏความหวาดกลัวและสิ้นหวัง แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่หมดความคาดหวัง และเชื่อมั่นในตัวอาร์มิเทอร์ เธอจึงหันมามองทางอาร์มิเทอร์ด้วยสายตาหวังพึ่ง และอาร์มิเทอร์ก็พยักหน้าให้น้อยๆ มาลองทุกวิธีที่นึกออกกันเถอะครับ โชคดีที่การโจมตีของศัตรูเรียบง่าย จึงปัดป้องได้ไม่ยาก พวกอาร์มิเทอร์จึงสามารถโจมตีอยู่ฝ่ายเดียวได้เข้าใจล่ะ ท่านไดเซอร์ถึงได้แพ้นี่เอง ความอึดของมันเข้าขั้นโกง การโจมตีทางกายภาพ ไม่ว่าจะเป็นการฟันหรือทุบล้วนไม่ได้ผล การโจมตีด้วยเวทธาตุก็ไม่ได้ผล ไม่เพียงเท่านั้น วิธีทางอ้อมอย่างการผนึก การทำให้เสื่อมสภาพหรือล้างสมอง ล้วนแต่ไม่ได้ผลเช่นกัน สุดท้ายกระทั่งความสามารถพิเศษในการวิเคราะห์และปกครองของอาร์มิเทอร์ยังถูกสะท้อนกลับมา อย่าบอกนะว่าไร้เทียมทาน อาร์มิเทอร์ส่ายหน้าให้ความสิ้นหวังของจินนี่ไม่ครับไม่มีอะไรแบบนั้นหรอกไม่ว่าสัตว์ประหลาดตัวไหนก็ต้องมีจุดอ่อนสักที่พวกเขาเองก็ไม่ใช่ข้อยกเว้นหรอกครับปัญหาคือจุดอ่อนอยู่ที่ไหนต้องไขปริศนาตรงนี้ให้ได้ก่อนแน่นอนว่าต้องเสี่ยงพอสมควรถ้าใช้พลังทั้งหมดที่อาร์มิเทอร์มีน่าจะช่วยลดภาระไปได้ไม่น้อยแต่เมื่อคำนึงถึงเหตุการณ์ต่อจากนี้ก็ไม่อยากจะมาทุ่มสุดตัวตรงนี้เท่าไหร่แต่สถานการณ์ก็ไม่ง่ายขนาดจะผ่านไปได้โดยออมพลังเอาไว้เช่นกันจะทำยังไงกับสถานการณ์ตรงนี้ดีนะขณะที่ลังเลอยู่นั่นเองก่อนหน้านี้เคยสู้กับตัวแบบนี้ครั้งหนึ่งที่จริงก็ไม่อยากลองเท่าไหร่หรอกนะแต่ในเมื่อเป็นแบบนี้ก็ช่วยไม่ได้ยังไม่ทันได้ถามว่าอะไรซิลฟี่ก็วิ่งออกไปแล้วเธอหลบระยางที่พุ่งเข้ามาได้อย่างงดงามร่นระยะเข้าไปใกล้จากนั้นจึงหยุดยืนอยู่ตรงหน้าศัตรูเธอกระโจนเข้าไปแทงโดยอาศัยแรงถมทั้งตัวโจมตีเข้าใส่ใบหน้าของทากในที่สุดก็สามารถสร้างบาดแผลให้กับร่างกายที่สะท้อนการโจมตีกลับมาได้ตลอดสำเร็จทว่าตื้นไปอย่างที่โอลิเวียพูดดาบที่แทงลงไปปักลงบนส่วนใบหน้าของศัตรูเพียงนิดเดียวห่างไกลจากบาดแผลถึงตายแต่ถึงกระนั้นมันจะมีจุดที่การป้องกันเบาบางอยู่นึกว่าถ้าหลับหูหลับตาหาไปเรื่อยๆเดี๋ยวคงเจอแต่ไม่นึกว่าจะเดาถูกตั้งแต่แรกแฮะซิลฟี่ผุดรอยยิ้มราวกับมั่นใจในชัยชนะแล้วถูกต้องดาบของเธอไม่ใช่แค่ดาบธรรมดาหนึ่งในสามมหาดาบศักดิ์สิทธิ์เดมิสอากิตขอแค่มีพลังของดาบเล่มนี้ขอแค่แทงฝังไปได้แค่ปลายดาบก็สร้างบาดแผลถึงตายให้ได้แล้วซิลฟี่เปิดปากเพื่อพิสูจน์เรื่องนั้นเวลเจ้าผู้ชั่วร้ายเอ๋ยสเตนาภายใต้ดาบแห่งเราโอวิดิสจงหายไปเสียเถิดเธอร่ายมนต์ด้วยภาษาโบราณใบดาบของเดมิสอากิตเรืองแสงเจิดจ้าตอบรับคลื่นพลังมหาศาลระเบิดออกจากปลายดาบที่แทงลงไปแรงระเบิดมหาศาลถึงขั้นส่งคลื่นกระแทกออกไปสุดลูกหูลูกตาอานุภาพของดาบศักดิ์สิทธิ์ส่งไปทั่วร่างของสัตว์ประหลาดจากนั้นมันก็ระเบิดออกร่างเนื้อสีเทาขยายตัวและระเบิดเหมือนลูกโป่งที่มาถึงขีดจำกัดชิ้นเนื้อละเอียดและของเหลวสีดำพูลงมาราวกับฝนขณะที่ซิลฟี่เทิร์นดาบศักดิ์สิทธิ์ไว้บนบ่าอ่ะแฮมถึงมือฉันกับเดมิสแล้วก็ประมาณนี้แหละนะเธอแสดงท่าทีเหมือนผู้ชนะเต็มที่จินนี่คงอยากยินดีไปกับซิลฟี่ด้วยสีหน้าจึงสดใสขึ้นมาและเผยริมฝีปากแต่ก่อนหน้านั้นคุณซิลฟี่ยังไม่จบนะครับอาร์มิเทอร์ตะโกนออกไปโดยไม่คิดเมื่อรู้สึกหนาวเยือกเฮ้ซิลฟี่ตอบกลับมาด้วยเสียงสับสนตอนนี้เธอประหม่าอย่างสิ้นเชิงดังนั้นจึงตอบสนองต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำได้ช้าเกินไปตายเลยนะเสียงหน้าขนลุกดังขึ้นจากตรงไหนสักแห่งพริบตาต่อมาชิ้นเนื้อที่กระจายเป็นเศษซากก็กลับมารวมตัวในพริบตาและคืนชีพกลับขึ้นมาซิลฟี่เบิกตากว้างเมื่อเห็นสัตว์ประหลาดนั่นปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งแย่แล้วต้องช่วยก่อนที่อาร์มิเทอร์จะได้เคลื่อนไหวศัตรูก็ลงมือไปก่อนแล้วใบหน้าของทากยักษ์แยกออกบนล่างราวกับกำลังอ้าปากจากนั้นด้วยความเร็วจนตอบสนองไม่ทันสัตว์ประหลาดทากก็กลืนร่างของซิลฟี่ลงไปกะโกหกใช่ไหมจินนี่เอามือปิดปากสีหน้าไม่เหลือความสดใสเมื่อครู่อยู่เลยโอลิเวียและเวียด้าเองก็มีสีหน้าตึงเครียดเช่นกันระหว่างนั้นมีแค่อาร์มิเทอร์คนเดียวที่ยังใจเย็นสถานการณ์ของซิลฟี่ตอนนี้จัดว่าอันตรายแต่คิดว่าไม่มีปัญหาราวกับจะพิสูจน์เรื่องนี้หลังจากที่เธอถูกกลืนลงไปสักพักสัตว์ประหลาดที่นี่ไม่ขยับก็บิดตัวไปมาอย่างทุรนทุรายมันสั่นไปทางล่างและปล่อยระยางออกไปทุกทิศทุกทางนี่เป็นการกระทำที่เกิดจากความทรมานซึ่งจะต้องเป็นฝีมือของเธอไม่ผิดแน่ ยายนั่นอาละวาดอยู่ในร่างกายของมันสินะสมเป็นซิลฟี่จังอึดจริงๆนะเนี่ยตอนนี้ทางเลือกของพวกอาร์มิเทอร์มี2ทางคือยืนกัดเล็บรอให้ซิลฟี่ออกมาจากตัวศัตรูได้เองหรือคว้าโอกาสเดินหน้าต่อที่ได้มาโดยไม่คาดคิดไว้และสิ่งที่อาร์มิเทอร์เลือกคืออย่างหลังทุกคนรีบไปกันต่อตอนนี้เถอะครับเอ๊ะจินนี่ส่งเสียงสงสัยออกมาด้วยสีหน้ามันถูกชกไม่แปลกหรอกสิ่งที่อาร์มิเทอร์พูดเท่ากับเป็นการทิ้งเพื่อนแต่ถึงอย่างนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยของคุณซิลฟี่หรอกครับที่สำคัญกว่านั้นเราควรคว้าโอกาสที่เธอสร้างขึ้นได้มากกว่าอาร์มิเทอร์ออกวิ่งโดยไม่เปิดช่องให้คัดค้านวิ่งสุดฝีเท้าไปยังรอยแยกบนฟ้าที่อยู่ด้านหลัง เอาเถอะก็สมเหตุสมผลนะ จริงด้วยนะแต่ว่าไม่สิตอนนี้ไม่มีทางเลือกแม้จะลังเลกับการตัดสินใจของอาร์มิเทอร์แต่เวด้าโอลิเวียและจินนี่เองก็ถีบตัวตามมาเช่นกันระยางของสัตว์ประหลาดยื่นยาวออกมาเพื่อขวางไม่ให้พวกอาร์มิเทอร์หนีก่อนที่จะจับตัวพวกอาร์มิเทอร์ได้มันก็บิดกายทรมานระยางที่พุ่งเข้ามาจึงอ่อนแรงลงไปด้วยถ้าแบบนี้แล้วก็ทันแน่หากเป็นเวลาปกติคงไม่เป็นแบบนี้การจะหนีมาโดยรับมือกับระยางที่ไล่กวดเข้าไปในรอยแยกถ้าไม่ได้ซิลฟี่อาละวาดอยู่ในตัวศัตรูแล้วก็ไม่มีทางทำได้สำเร็จแน่เห็นได้ชัดว่าระยางแม่นยำน้อยลงทั้งยังเรี่ยวแรงอ่อนลงด้วยดังนั้นพวกอาร์มิเทอร์จึงไปถึงที่หมายจากนั้นทุกคนก็กระโดดสำเร็จมาถึงรอยแยกได้แล้วแม้จะรู้สึกผิดเล็กน้อยที่ต้องทิ้งซิลฟี่ไว้แต่อาร์มิเทอร์มีความมั่นใจมากกว่าเชื่อมั่นและวางใจว่าเธอจะไม่เป็นอะไรแน่นอนได้ยินเสียงครวญครางของสัตว์ประหลาดแต่ไม่ใช่เรื่องที่ต้องสนใจระยางของมันไม่สามารถทำอันตรายพวกอาร์มิเทอร์ได้อีกแล้วตุ๊กตาไร้ความนึกคิดไม่มีพลังที่จะทำลายขีดจำกัดของตัวเองระยางที่ยื่นออกมาคว้าได้เพียงอากาศจับตัวใครไม่ได้ตอนที่อาร์มิเทอร์กำลังคิดว่ามันไม่มีทางจับตัวใครได้นั่นเองก็สัมผัสได้ถึงความร้อนจากเสียงคำรามของศัตรูไม่ถึงพริบตาดีเหตุการณ์เกิดขึ้นในเสี้ยววินาทีแต่ว่าแค่นั้นเพียงเวลาสั้นๆแค่นั้นของปลอมที่เป็นแค่เปลือกได้กลายเป็นของจริงขึ้นมาอย่างนั้นหรอราวกับมุ่งมั่นที่จะไม่ยอมให้พวกอาร์มิเทอร์ไปหาวาโตได้กลายเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาระยางเส้นหนึ่งจึงพันเข้ากับข้อเท้าของโอลิเวียได้ทันไม่มีใครตอบสนองต่อเหตุการณ์ไม่คาดฝันได้ทันรู้ตัวอีกทีก็คือตอนที่รอยแยกอยู่ตรงหน้าและเล็ดลอดมาได้หรอกหรอตอนที่โอลิเวียเปล่งเสียงออกมาด้วยความเจ็บใจถึงตอนนั้นพวกอาร์มิเทอร์ก็ทิ้งตัวเข้าไปด้านในรอยแยกจึงไม่สามารถช่วยเหลือเธอได้แล้วและก็ขอจบตอนที่170เพียงเท่านี้ติดตามตอนต่อไปใน EP หน้าฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ